รุ่นแต่ว่าหางกันถ้าหางบ่กุดบ่ขาดนั่นบ่เบียดดอกเด้อครับน้องมีบุญบอกแอ๊ดเทวดา
นะ ครับ
เออมันล่ะ สาธุสาธุเด้อที่บ้านน้ำอ้อม เอาขวดซะเลย เด้อมื้อนี้ อันราคาลูกดันสบายน้ำแดง
บนฐานนะครับน้องมีบุญบวกแอ๊ดเทวดาครับ บั้งแรกของมือนี้ ทีมงานพี่เลี้ยงกำลังตกแต่งอยู่บนฐานนะครับ
น้องมีบุญบอกแอ๊ดเทวดาครับราคาที่85 90น้องมีบุญบอกแอ๊ดเทวดา ขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับ
เอาหลักเงินจับสายล้อนะหลักเงิน โชคกะเรียนบอก
คุณหมอมันคอยาวอีกแล้วด้วยคุณหมอ
ควน น้องมีบุญบวกแอ๊ดเทวดา บั้งที่หนึ่ง ดึงออกไปลูกดึงออกไป ดึงออกไปลูกดึงออกไป
ทางใดเพิ่นบ่ได้ยินหันไปรถไฟไทย กรรมการนี่มันอยู่ใกล้ลำพึ่งอยู่ดอกได้ยินอยู่ ลำโตไปดีแล้วสุดๆเลยนะครับของน้องมีบุญบวกแอ๊ดเทวดา
หยอดข้อก็ดีหยอดข้อก็ดี
โชคกะเรียนบวกน้องกิโน่20 50ปลาย 3 บังหมื่นพร้อมมา
ดีเบิดทุกอย่าง
ของช้างเผือกครับประเภทเบาไม่ต้องพูดถึง แย่มาอย่างเร็วครับแย่มาตรง
อย่าสู้อย่าสู้แห้งอย่าสู้แห้ง อย่าสู้แห้ง สูงพี่ควนจางๆว่าพี่แล้ว
จากควันเจียวตัวมาเริ่มตั้งหางครับที่บางสินนแล้วครับน้องมีบุญบอกแอ๊ดเทวดา
ให้คลิปอยู่ เฮ้ยล่ะ เฮ้ยล่ะภาพกูโอ้ยบักห่าตอบ
โอ้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดามาตรฐานมาตรฐาน
เอาเดี๋ยวยังดักตามพี่น้อง
เอาหัวมันกว้างๆเบาได้ครับน้องมีบุญบอกแอ๊ดเทวดามาบังต่อไป
เบาได้เบาได้ นี่นะครับถอดตาเป้าแล้ว
รุ่นตะวาครับ รุ่นตะวาหางกันถ้าหางบ่กุดบ่ขาดนั่นบ่เบียดดอกเด้อครับน้องมีบุญบอกแอ๊ดเทวดา
นะ ถ้าไม่มีอุบัติเหตุ น่าจะฉลุย
ใกล้นี่
เอาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว
ตัวที่เบาดีตลอดนั่นเป็นของครับเขยสุวรรณ เบาดีตลอดเขยสุวรรณครับ
โอ้นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว เอาเมียบ้างอายุ16หนึ่งโอ้ยสายตายังสิบ่ดีไว้เถอะวะ
โอ้ยมันเอาดูติ
แม่นเอาเมีย อายุ20กระทางแต่คันเอาดูกับตาฟังคือเก่า
อันเอาดูก็ถั่วได้ตาจะเอาดู อันเอาบ่ดูผิดใจอีเฮียนได้บัดนี้
นี่นะครับนี่นะครับเบิ่ง
อันเอาบ่ดูมันว่าผิดใจอีเฮียนอีก
ผม
จังพญาลี่เนี่ยแล้วมาโอ้ย
ยากอีก
นี่คือหางนะครับเรดาร์กำนันเพิ่นตามอยู่นะครับ
แนมออกจากข่อยจักสองมาก็บ่เห็นแล้ว ย้อนเอาดูมา
เรดาร์กำนันตามอยู่ผมเห็นแล้วแต่ว่าบ่อยาก
อยู่
เบิด
แต่ว่าเอาดู
ซูมดอก
เป๊ะ
ลงแล้วครับน้องมีบุญประกันเทวดาครับเวลา
335
335 วินาที
ไม่ซ้ำหมู่บ้านเลยตัวนี้
เอา